ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Minecraft กันอีกแล้ว และในวันนี้เราก็มาอยู่กันกับมอดปรสิตกันอีกแล้วเนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็น part ที่3แล้วเนาะ โอเค หลังจาก part ที่แล้วคือเราก็ขุดเหมืองเนาะ แล้วก็ขึ้นมาข้างบน คือแบบตอนแรกคือจริงๆแล้วเราอัดไปแล้วแหละ EP ที่3เนี่ยเราได้ต่อเติมกำแพงตรงนี้นะคะทุกคน แล้วก็ใส่ประตูด้านข้างของบ้านเรา แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเรามีโต๊ะคราฟปืนแล้วนะทุกคน นี่เลย แต่คือแบบว่าไอคลิปนั้นมันดันเสียไง ซวยมากอะทุกคน โอเค งั้นเอาเป็นว่าในคลิปนี้เราจะรอหา creeper นะทุกคน ใช่ เพราะว่าปืนมันต้องแบบว่ามันต้องใช้กระสุนนะ แล้วซึ่งกระสุนมัน เดี๋ยวพาไปดู กระสุนตัวไหนนะ เนี่ย มันต้องใช้ดินปืนนะทุกคน ซึ่งเราไม่มีเลย ใช่ เราไม่มีเลย ฉะนั้นเราก็จะไม่มีปืนใช้นะคะทุกคน เราก็ต้องรอจนกว่ามันจะมืดอะ ใช่ จริงๆแล้ว part ที่แล้วเราก็รอแบบประมาณรอไป2วันได้อะทุกคน มันก็ไม่เกิด creeper อะ ไม่รู้ทำไม นี่ขนาดเราปรับแบบว่าเป็นโหมดยากสุดแล้วนะ แบบโหมดยาก เนี่ย คือมันก็ยังไม่ออกมาทุกคน เศร้ามาก คือเราอยากใช้ปืนมาก แล้วเราระหว่างรอเราเอาไปตัดไม้แล้วกันเนาะ ไป เดี๋ยวเรากะว่าจะถางแถวนี้ให้หมดเลย เพราะว่ามันมืด มันน่าจะเป็นที่ที่มอนเกิดเยอะอะ โอ้โอ ตอนนี้ฝนตกอยู่สินะ จริงๆแล้ว ตอนฝนตกก็มัน เราก็ไม่น่าออกมานะทุกคน เพราะว่า มอนมันจะเกิดเนาะ ช่วงฝนตก แต่ก็ไม่เป็นไร เอ้ย ตกใจหมดเสียง อย่าเพิ่งมายุ่งได้ไหม โอเค โอเค เดี๋ยวเราถางแถวนี้ ถางไปเลยนะทุกคน นั่นแหละ หลังจากที่แบบ EP แรกมันมี เอ้ย EP 2 มันมีผึ้งเกิดตรงนั้นอะ ไอ้ผึ้งยักษ์อะ คือรู้สึกไม่ไว้ใจละ รู้สึกไม่ไว้ใจแถวนี้มากเลยอะ เอาเป็นว่าเราแบบขุดออกให้หมดเลยดีกว่า เพราะว่ายังไงเราก็ต้องใช้ไม้ในการสร้างบ้านอยู่ดีเนาะ ตัวอะไรนี้ ไก่เหรอ มันคือไก่หรือเปล่า อุ้มกลับบ้านได้ปะ อุ๊ย อุ้มกลับบ้านได้ ไปแล้ว ไปอยู่ด้วยกันดีกว่าน้อน อยู่ข้างนอกไม่ปลอดภัยหรอก ถึงแม้ มอนมันจะไม่ทำร้ายสัตว์พวกนี้ก็เถอะ แต่ว่าเราอยากเอาน้องมาไว้ได้ปะ น้องก็เพิ่งปีก น้องเหมือนไก่มากเลยอะทุกคน จะมืดแล้วอยากได้ขนแกะมากเลยอะเอามาทำที่เหยียบ ขึ้นลงตรงนี้ แล้วก็แผนบ้านของเรานะทุกคนเราคิดว่าเราทำเป็นแบบว่าหอคอยขึ้นไป คิดว่าน่าจะโอเค เพราะเรารู้สึกว่าอยู่ที่พื้นมันแอบน่ากลัวไปหน่อยนะคะทุกคน ไม่รู้ว่ามันจะมาเข้าชาร์จเราตอนไหนอะไรไง หวังว่าคืนนี้มันจะเกิดสักตัวหนึ่งก็ยังดี แบบอยากลองยิงมาก แล้วก็พวก scope นี่มันใส่ในปืนยังไงวะเราใส่ไม่เป็นแฮะอยากลอง craft มาสักอันหนึ่งอะ เอา scope อะไรเดียนี่เก็บเสียงหรือเปล่าใช่ไหมลองไหมอะลอง craft มาดู แม้เหล็กเราจะ ได้หมดแล้วก็เถอะ มา อันนี้ใส่งี้ปะอ๋อโอเค คือเราต้องมา craft แล้วก็มาวางในโต๊ะ craft ในตัวเราก็ได้หรือโต๊ะ craft ก็ได้ มันถึงจะใส่ได้ ตอนแรกคือเรางงมากว่าแบบ เฮ้ยมันใส่ได้ไอ้มันใส่ยังไง เราไปลองเล่นแบบว่าในครีเอทีฟแล้วว่าทุกคนแบบลอง mod อะไรเงี้ย โอเค เอาเป็นว่าเรารู้ละแล้วก็เราลบ mod บางส่วนไปด้วยเนาะ เพราะว่าเราไม่ชอบอะไอ้ mod ที่มันแบบว่าหญ้าสูงๆอะไรเงี้ย เราแบบรู้สึกว่ามันรกตามากเลยอะแล้วก็ mod แอนิเมชันนะทุกคน เพราะว่าตอนถือปืนแอนิเมชันมัน bug มากเลย แล้วก็แบบว่าเอาออกไปดีกว่า เราต้องไปวิ่งเล่นข้างนอกหรือเปล่ามันถึงจะเกิดเนี่ย อุ้ย อุ้ย อู้ สองหลอดเลยเหรอ ตีแรงใช้ได้ โอ้ นั่นไงเกิดอีกตัวละ ไม่ drop อะไรเลยอะโอ้ วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว คือแบบ มอนพวกนี้เกิดนะ แต่ว่าไอ้นี่มันไม่เกิดอะพวก creeper พวกมอนธรรมดา ทำไมนะ เฮ้ย ตรงนั้นมีอะเอาไงดีทุกคน เราจะวิ่งออกไปดีไหมเอาวะ เราไม่ออกมาเราก็ไม่ได้ของจริงไหม ถ้ามีอะไรไม่ดี เราก็แค่วิ่งลงน้ำ โอเค โอเค ได้มา2อัน เยี่ยม โอ้มืดมากเลย อุ้ย เสียงอะไรวะ โอ้โห ขนคอลุกเลย ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้กระโดดลงมา แต่ว่าตัวนี้เบเบนะคะทุกคนแบบเราลงน้ำเราก็รอดแล้วไง โอเค เดี๋ยวเรากลับมาประจำการที่บ้านเพื่อสอดส่องว่ามันเกิดหรือเปล่า โอ้ มันเกิดแล้วมันเกิดตัวบัลเลอร์เลย อุ้ย พุ่งขนาดนี้เลยเหรอ เอ้ย เจ้าไก่อย่านะ อย่าเข้าไป อู้ ซอมบี้เก่งมากเลยอะชนะไอตัววิ่งไวๆด้วยอะ อ๋อโอเค กลายเป็นว่าเราเคลียร์พื้นที่แถวนั้นแล้วมันก็เริ่มเกิดกันแล้วนะคะทุกคน ตอนแรกคือมันไม่มีเกิดเลยนะ แบบวันก่อน หรือเป็นเพราะมันจะอั้นมาเกิดวันนี้วะ ข้างหลังก็มีอีกตัวหนึ่ง แต่คือเราไม่ได้อยากได้ซอมบี้ไงทุกคนประเด็นอะซอมบี้เกิดนะ แต่ว่า creeper ยังไม่เกิดเลย เฮ้ย ฝั่งนั้น โอ้ไม่ใช่ ตกใจ แล้วแบบตัวมันกลมกลืนกับ พื้นหญ้าด้วย creeper และเราตาถั่ว ใช่ เอาแล้วนั่นไปไหนนะพี่ นี่ของเล่นใหม่นะคะ บูมแมลง เรา craft มาเล่น เพราะตอนแรกเราแบบไม่รู้จะแบบฆ่าตัวระยะไกลยังไงเนาะ อู้เด้งเด้ง แต่ว่า damage นั่นแหละค่ะ ตามสภาพทีละ2ทีละ3งั้นเราเอาเป็นว่าเราลองไป craft มาสักอัน2อันก่อนละกันเนาะ ต้องใช้อะไรได้บ้างเอ่ย กระสุน เราคิดว่ามันน่าจะใช้อันนี้มั้ง โอ้ ถ้า craft ผิดนี้ชีวิตจบปะเนี่ย มาเลย โอ้ craft ครั้งหนึ่งมันจะได้ประมาณ32อันเนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ gunpowder 2อันก็จะได้ครบ64พอดีเนาะ จริงด้วย โอเค เฮ้ย ตัวใหม่ มันตี เอ้ย มาลองปืนพอดี โอ้โห เข้าทีละ3ถามจริง เก็บไว้ใช้กับตัวเล็กๆก็แล้วกัน เฮ้ย ตัวแตกอีกแล้ว มันอาจจะต้อง เขาเรียกว่าไงนะ อาจจะต้องเอาไป enchant เพิ่ม ปืนอะนะ หมายถึงปืน อาจจะแรงขึ้น มีอีกไหมเอ่ย เพราะว่าอันนี้มัน damage แค่6ใช่ไหม มันจะมีปืนหนึ่งที่ damage แรงขึ้นมาอยู่นะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบยิงนัดเดียวอะ มันเป็นไรเฟิล นี่ไง จำไม่ได้ว่า damage มันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ แต่ว่าแรงกว่าปืนนี้เยอะ แต่ปืนนี้มันยิงรัวได้ไง เอาแบบว่า เอาชัวร์นะคะ เอาชัวร์ อุ้ย ตกใจไก่ตัวเอง หนูเข้าไปอยู่ในบ้านไหมลูก มันเงียบมากเลยเห็นไหม เราบอกละ แบบ creeper ไม่เกิดเลย เกิดตัวเดียวเอง เกิดวันละตัวหรอ ตรงนั้นเหมือนมีสเกลยิง เฮ้ย เฮ้ย ยิงโดน ยิงโดน เอาเด สเกลก็หลายนัดกว่าจะตายนะ เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ไอตัวนั้นมันปีนได้นะทุกคน ไอตัวที่มัน มีหนวดยิบยับอะ แกออกไข่งั้นเหรอ โอ้ ไข่แกเอาไปทำอะไรได้อะ ไม่เกิด แต่ไอ้หอกนี่คือแรงมากอะ เราชอบมาก แบบมันตีไม่กี่ทีก็ตายแล้วอะ โอเค เราว่าเราออกมาเดินได้แล้วแหละ ขออย่ามีตัวใหญ่ๆพุ่งมาก็พอ โอ้โห หรือที่มันไม่ เฮ้ย เดี๋ยว ชาวบ้านโดนกินเหรอ อมกมากทุกคน มันมีแบบมอนที่เป็นชาวบ้านด้วยอ่ะ ไอตัวนั้น เฮ้ย อย่ามาพี่ อย่ามา อย่ามา สนุกและอย่างเงี้ย มีปืน เอ้ย นี่ไง ไอ้เต้า ขอ gunpowder หน่อย โอเค ได้มาเท่าไหร่ ได้มาอีก2นะทุกคน ถือว่าดี แค่เราได้จับปืนเราก็รู้สึกดีแล้วค่ะ แบบ อยากเล่นไง แบบบอกแล้วมันมีปืนมันอุ่นใจ อันนั้นอะไร ไม่อะ โอเค เอาเป็นว่า เราก็รู้สึก โล่งใจมาได้เปาะหนึ่งแล้วที่เรามีปืน โอเค ตอนนี้เราก็น่าจะเหลือแค่ โต๊ะ enchant จริงๆแล้ว โอเค โอ้ อันนี้ ต้นแอปเปิลเหรอ จริงด้วย เฮ้ย เราอยากเอาไปปลูกที่บ้านอ่ะ มันเอาไปปลูกที่บ้านได้ปะ คือมันคือต้นโอ๊กธรรมดา ถ้าแบบเอาไปปลูกได้นี่ เราจะมีแอปเปิลใช้ตลอดเลยนะ เหมือนไม่มีต้นมัน drop เลยอะ หรือคิดไปเอง โอ้ย ไม่มีจริงด้วยอะ อันนี้อะไรเนี่ย โอเค แต่ตรงนี้มีเหล็กขุดไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราต้องใช้เยอะพอสมควร เราอยากได้แพะกลับบ้าน มันอุ้มได้ไหม ว้าย อุ้มได้ แล้วดูน้องหัวส่ายด้วยทุกคน ทำไมน้องหัวส่ายอย่างเงี้ย ไปจ้าไปอยู่กับเราดีกว่า แต่น้องดูไม่อยากไปเลย น้องหัวส่ายแบบยึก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 เลยอะ แต่ไม่ได้หรอก อยู่ข้างนอกมันอันตราย ไปอยู่กับเราดีกว่า เราจะไม่ฆ่านาย เราเชื่อใจเราได้เลย เดี๋ยวเราขุดอันนี้ทิ้งไปด้วย เดี๋ยวน้องออก นี่ เราจะคับแบบนี้ เราจะได้แบบว่ากระโดดเข้าออกได้ง่ายๆนะทุกคน นี่เราก็กระโดด เฮ้ย ตกใจคิดว่าไม่ได้ อ้อยเราโตละ ขุดไปด้วย ไอ้ไข่นี้เราสามารถปาลงพื้นได้ไหม ปาได้แต่ว่าไม่น่าจะเกิด มีมอนที่ยังไม่ตายจากเมื่อคืนอยู่พอสมควร นี่ นี่ เอา กำ ตีเองก็ได้ มาดูอีกรอบหนึ่งเรื่องปืนเนาะ เราได้ gunpowder มาเพิ่ม หรือเราจะ craft เป็นปืนไรเฟิลเดียว กระสุนไรเฟิลใช้1เหมือนกัน ลอง craft มาเล่นดูไหม เผื่อมันจะโอเค เผื่อมันจะแบบแรงขึ้น แต่รู้สึกว่าเหล็กจะไม่พอ ไรเฟิลนะ ใช้28ไม่พอ ของเริ่มไม่พอ เมื่อวานเราคิดว่าเราได้มาเยอะแล้วนะ แต่แบบเอาเข้าจริงคือแบบน้อยมากอะ ไอ้นี่เราอยู่ไหน นี่ไง โอเค แล้วเราก็จะคราฟกระสุนไรเฟิลมาแค่อันเดียวเนาะ แล้วก็อีกอันนึงเราก็จะคราฟเป็นไอ้นี่กระสุนธรรมดา ขาดไอ้นี่อีกเม็ดนึง โอเค แค่นี้เราก็มีใช้แล้ว แล้วเรื่องกล้อง กล้องอยู่ไหนเอ่ย แต่ต้องดูก่อนว่ามันใช้อะไรครับ อันนี้แบบน่าจะคูณ8หรือเปล่า หรือคูณ6อันนี้น่าจะไกลพอสมควร เอาไหนดีอะระหว่างอันนี้กับอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นระยะกลางๆหรือเปล่า ถ้าเป็นไรเฟิลเราก็เอาแบบนี้ดีกว่าเนาะ แต่เราดูก่อนว่าแบบ ปลาหมึกเราพอหรือเปล่า ปลาหมึกมีแค่2อะไม่พอแฮะ เก็บพวกนี้ไปก่อนเนาะ รกตัวมากเลย ตอนนี้ ตอนแรกเราเหมือนเห็นปลาหมึกว่ายน้ำอยู่นะ ทีพอจะใช้หายไปเลยนะปลาหมึก ตอนแรกยังว่ายกันเกลื่อนน้ำอยู่เลย ดักฟังเราหรือเปล่าเนี่ย ห่วย งั้นลองดูอีกอันหนึ่งว่ามันใช้กี่อันละกัน อันนี้ใช้แค่2 เอ้ย ใช้แค่อันเดียว กับกระจก2 กระจก ต้องเผาก่อนนี่นะ โห เหล็กเราไม่เหลือใช้แล้ว เหล็กหมดเกลี้ยงแล้วทุกคน มาเหล็กหมดเกลี้ยงเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปคราฟใหม่ มันใช้เป็นแบบไหนอ่ะ อ๋อ เป็นแผ่นกระจกต้องใช้แบบนี้3อัน เฮ้ย 3อันปะวะ หรือ6วะ แผ่นกระจกทำไงนะ จริงด้วย ใช้6 ขุดเพิ่ม ต้องขุดเพิ่ม โอเค มา แค่นี้แหละ นี่ก็เข้าบ้านไม่ค่อยจะปิดประตู เดี๋ยวมีตัวมาจำนี่ซวยเลย อุ๊ย เอา ไม่ได้ตั้งใจจะทิ้งนะ โอเค ได้มาครั้งหนึ่งก็ใช้ได้คุ้มอยู่เหมือนกันนะทุกคน อ่าฮะ แล้วก็เอาใส่กับไรเฟิล โอเค แล้วถ้าเกิดอยากจะแยกออกอ่ะ ไม่ได้เหรอ ไม่ โอ้โห เหมือนจะเอาออกไม่ได้ ไหนดูซิ มีใครให้ลองของบ้าง โอ้โห เราคิดว่าจะไกล แค่นี้เอง เราว่าที่มันหน่วงๆแบบแหลกบางทีนี่คือแบบมันไปแอบเกิดกันที่ไหนหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ วันนี้มอนเกิดเยอะแฮะ ฝั่งนั้นมี creeper อะทุกคน ขอลองของหน่อยนะ โอ้ อ้าว ยิงแล้วต้อง reload ด้วย โห ไม่ตายแฮะ โห นัดละ20เลยนะ เสียงอะไรอะ ใครเชิญ ใครเชิญ อ้าว มันหายไปแล้วอะ โอ้ ทำไมแพะฉันถึงไปทำอะไรตรงนั้น โอ้โอ้ เดี๋ยว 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 เข้าบ้านก่อน เข้าบ้านก่อน โอ้ บทจะเกิดก็เกิดกันเยอะเลย โอ้โอ โอ้โห ปืนเราเหมือนจะแรงนะทุกคนแต่ก็ไม่แรงเลย เข้าทีละสี่ ไปไหนแล้วอ่ะ น้องแพะเราเป็นอะไร โอ้โห เอ้า creeper ซับ respawn หายไปแล้วน้อง bug อะไรของน้องโอ้แป๊บเดียวแป๊บแป๊บเรายิงจนกระสุนมันจะหมดแล้วเนี่ยหมดแล้วด้วยโอ้ my god ไม่ใช่กำลังจะหมดมันคือมันหมดแล้ว มันเริ่มโหดกันขึ้น แต่ตัวธรรมดานี่ตัวหนึ่งนัดหนึ่ง โอ้ ล่วง แต่พวกตัวใหญ่นี่ดิ อ้าวหาย กระสุนมันหมดไวมากเลยไม่จุใจเลย เฮ้ยนั่นไง เดี๋ยวยิงไว้แล้วแต่ตอนเช้าเราไปเก็บทีหลังเพราะเราคิดว่าเราออกไปตอนนี้เราน่าจะซีแงแกนะทุกคน เฮ้ยเราเดี๋ยวของมันจะหายไหมเนี่ยเราไม่ไปเนี่ยเราไปเก็บเศษซากที่เรายิงไว้ดีกว่า ก่อนที่มันจะหายไปไม่ได้นะคะแถวนี้อันตราย อย่าบอกนะของหายไปแล้วอ่ะ โอเคคิดว่ามันน่าจะไม่มีแล้วอ่ะ creeper เราก็คงต้องเล่นไปเรื่อยๆจนนั่นแหละมันเกิดนะทุกคน แต่อย่างนี้มันก็ไม่ทันใช้เท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันเกิดวันละตัวทำไมมันถึงเกิดวันละตัวนะงงมากเลยโอเคงั้นสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะทุกคนแบบถ้า part นี้มันดูไม่ค่อยมีอะไรก็นั่นแหละค่ะเราแบบแค่อยากมาลองปืนเฉยๆเนาะเอาไว้แบบว่า EP หน้าเรามาสร้างบ้านกันใหม่เนาะมาสร้างบ้านกันมาต่อเติมบ้านกันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนละค่ะบ๊ายบาย